ศัพท์ เจนวาย
โดยเด็กเจนซี
ไอ้ทีนี้มันไม่ได้เลยอ่ะเราแก่แล้วนะคำแรกโทรมายิง
โทรมายิงทำไมโทรมาทำไม
ยิงสมัยก่อนอ่ะมันด้วยความที่ค่าโทรศัพท์มันแพงใช่ไหม
อ่า
คนจะโทรมาแค่ปึ้งเหมือนแบบแค่กิ้งเดียวระหว่างเขาเรียกว่ายิง
เพื่อแล้วไม่โทรให้มันจบไปเลยล่ะ
มันแพงสมัยก่อนมันแพงที่สองค่ะ
มันแพง
Winamp
อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้เลย
โปรแกรมฟังเพลงของยุคก่อนที่สาม On M
อะไรอะ
มึงแกล้งไม่ได้โจ๊ะ
ไม่
จะทำมัน ขนาดนั้นเลย
เหมือนออนเฟซอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออใช่แต่เมื่อก่อนอ่ะมันจะมีโปรแกรมหนึ่งชื่อว่า MSN มันก็เหมือนโปรแกรมแชทเนี่ยแหละต่อไป write แผ่น
ซีดีเหรอ
เอออุ๊ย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 เพลงหรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะ เขาจะเอาทุกอย่างใส่ไปในแผ่นซีดี แล้วเราก็ต้องมาทำในคอมมันจะมีโปรแกรมที่เอาไว้ write ก็คือเอาไว้ copy เหมือนแบบเธอมีเพลงจากเพื่อนเธอใช่ปะเพื่อนอะก๊อปลงแผ่นเปล่าให้เธอก็คือ write แผ่น
แล้วต้องเขียนเมจิกลงแผ่นด้วยไหม ใช่
<laughs> คำต่อไป MP3 อันนี้ง่าย
ก็เพลงไหม
คำต่อไปคำสุดท้ายนะคะ Lip Oil
ก็ศิลปิน
อุ้ย รู้เหรอ
ก็ RS ไง
อ่ะถือว่า ก็แก่อยู่ ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่สักตา อันนี้ก็คือศัพท์ เจน วาย ให้ เจน Z ทายนะคะ